ค่ะ
เริ่มจากคู่นี้เนี่ยมาแล้วครับ ยกที่สาม เราเห็นแล้วครับยกที่สองที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ มามีลูกหนักลูกแรงให้เห็น กล้าผจญเตรียมรับออกมาผ่อนไอ้ซ้ายหน้า ฤทธิพันธ์ ไล่แขนครับ เลี้ยงเขา ตี ฤทธิพันธ์ขับยับกล้าผจญยัดใส่กระทุ้งออกมาตีได้กรรมการจะปล่อยให้ตีนะครับตี ตีไม่ได้ต้องแยกครับกรรมการอ่านักมวยแยกเองครับต่อยมันครับมันขวาต่อยซ้ายอุ้ยหน้าหงายเงิบเลยครับหน้าบาน
โอ้ ย โอ้ย
โอ้ลูกหนักๆมาแล้วครับของฝากจากฝั่งสุรินทร์ครับนี่พี่ครับ ยี่ห้อลูกบ้านใหญ่ในข่าววงในนี่สองรองใครอยู่แล้ว กล้าผจญเอาโดนยัดซ้ายขวา
อ๋อ ไม่โดนก่อนไม่ใช่กล้าผจญเลยครับ ดาวดังจากมวยไทยเจ็ดสีเลยนะนี่ ประเภทช้างตัวเท่าแมวหัวใจใหญ่กว่าตับแต่ว่าเอาฤทธิชัยตั้ง ตั้งกำแพงตั้งกำแพงออกมาหาช่องตีเข่าสวนกลับมาฟันศอกด้วยครับฤทธิชัย
โอ้ลูกหนักๆครับลูกหนักๆมาแล้วครับแม่ต้องบอกว่า โอ้
โอ้
ของแล้วพี่แกตอนนี้โอ้เสียบขวา
ตี เล่นกำลังแล้วยกสาม มาพี่น้องผู้เสียมวยก็เตรียมด้วยครับ ยาให้นักมวยเป็นยายาบำรุงกำลังซะหน่อยนักมวย
อ้าวเสียจุ๋มเสียจุ๋มฉีด ฤทธิพันธ์
ไม่ว่าจะเป็นเสียชาติกระสังครับฝั่งน้ำเงินเอา อยากคืนครับ
โอ้
พยายามขวาเสียบขวาเอาขวาคืน
โห ตี ตีคืน เอาไปเลยตี อันนี้คือชัยตี โอ้โหตั้งก็ฟันเอาแทงเอาถีบ เอามาคืนเอาก้าวไปจนล็อก ให้ที่ชัยก็ล็อก ใช้กำลังแล้วครับ ตีมาตีคืนตีไปตีคืนเอาก้าวไปจนฤทธิพันธ์โอ้โหไม่มีใครยอมใคร
โอ้ตอนนี้เกมยกสามนี่สามดาวไปแล้วครับพี่แกเอาเสียบซ้ายครับโอ้ศอกมานี่เดินครับกล้าผจญรุ่นพี่ มีที่น้ำมุกแผ่นดินครับโอ้ขวามา นี่กระแทกซ้ายเอาศอกนี่พยายามขวางครับฤทธิพันธ์ครับเอาเสียบขวาไปทีหนึ่ง นี่ซ้ายคืน ธนาชัยจำนงครับผู้ชี้ขาดครับ
ไล่ครับ ลาพยนต์สืบเท้าเข้าไปหาช้าๆเตะซ้าย หรือป้อนเตะขวาคืน มา เปลี่ยนเข้าหน้าตีไปคนละทีโอ้โหเสียงปรบมือฮะอยู่ทำไมต่อครับ กล้าผจญแดงครับน้ำเงินฤทธิพันธ์
ดูว่าเกมยกสี่ครับเอาซ้ายไปครับกล้าผจญ ขณะที่ฤทธิพันธ์ครับสั้นกว่าครับต้องเดินประชิด ชวนทะเลาะครับ
มาซ้ายมาขวาคืนขวาเตะไป ซ้ายคืน ไม่มีใครยอมใครครับไม่มีเสียเปรียบซ้ายเอาขวาครับขวาของฤทธิพันธ์เอาแล้วครับ เตะมาขวามาขวาคืนเอามีหมัดแถมด้วยฤทธิพันธ์
โอ้สี่ยกสี่
เอาแล้วต่อยครับเอามาเรียนเขาเรียนเขา ตีคืนตีเข้าไป
ไม่ใช่ว่าจะมีแต่หมัดครับทางด้านของฤทธิพันธ์เอา ทีนี้ตามไม่ออกครับนี่ดูครับทางกล้าผจญเข้าโดนหักครับ
มีเหลี่ยมมาช่วยด้วยนะฤทธิพันธ์มาแล้ว ไผเป็นไผบ่หูแน่งานนี้เอาแล้ว เอาเอาแล้วครับมาคนละที ดูครับโอ้โห นี่ขนาดยาบำรุงยังไม่มานะ
โอ้งัดขวาไปแล้วครับฤทธิพันธ์เอาอย่าหมดอย่าเหี่ยวนะ ยัดซ้ายพยายามขวางครับกล้าผจญครับพี่แก
โอ้โห เอาแล้วเดินต่อบีบเกมกล้าผจญเตะซ้าย เอา ฤทธิพันธ์ตั้งรับ เตะมาคืนขวา โอ้ไม่มีการขาดทุนการค้าครับมาขวาไปครับฤทธิพันธ์ กล้าผจญเตะซ้าย โอ้ออกเหลี่ยมแข้งครับออกเหลี่ยมแข้งมาคนละที
คู่นี้นี่ต้องวัดกันที่เกมไปปลายนะพี่แกนะ ดูว่ารุ่นพี่ครับระบบหายใจเป็นยังไงครับกล้าผจญ ขณะที่ฤทธิพันธ์นี่เคลื่อนไหวนี่ชกหลุดสม่ำเสมอ
นี่ มันอยู่ที่ร่างกายนะครับอยู่ที่การฟิตซ้อมครับ โดนต่อดอกโดนต่อดอกดอกต่อดอกทีต่อทีแล้วใครยุบใครช้ำก็เห็นเลยนะครับมวยไทยมันดูกันตรงนี้นะครับ เตะขวาไปฤทธิพันธ์เกมรับแล้วครับ มากล้าผจญหลุดไม่ได้ครับหลวมไม่ได้ม้วนศอกกลับ เออ พอม้วนศอกกลับได้โดนรัดโดนล็อกคอเลย
เอาเดอะซันครับเดอะซันเอาไปอีกหนึ่งพันครับ อาจจะได้ไปกลับ หนึ่งแสนครับเอาไปอีกหนึ่งพันเดอะซัน
โอ้บอกแล้วจะได้ประกาศง่ายๆนะ จะได้ลงตัวกันหนึ่งแสน บนเวทีนี้กล้าผจญกับฤทธิพันธ์ครับ ยกสี่
ปลายยกสี่ครับช่วงปลายหมดยกพอดีครับยกที่สี่ยกที่ห้ายกสุดท้าย เอาแล้วครับกล้าผจญ จี้เข้าไป ต่อยหมัด ออกเกมรับแล้วครับตอนนี้ฤทธิพันธ์ ตัวเสียเปรียบช่วงหน่อย แต่ลูกหนักลูกเน้นนี่ มีโต้มีเถียงแต่ว่ายกนี้ คุมสถานการณ์แล้วครับ เอาละครับไล่ต้อนเข้ามาไล่ต้อนเข้ามา เล่นหมัดแล้วครับครับยัดตีเขา ไม่ให้ตีง่ายๆเลยครับ โอ้ ความสดความห้าวครับ บางทีบางครั้ง แต่ร่างกายดีเนี่ยมันก็คิดได้ทำได้ครับ แต่ถ้าร่างกายไม่ดีเนี่ยมันคิดได้แต่มันทำไม่ได้ครับ ไปครับ พยายามช่วงหมัดแล้วครับ กระแทกหมัดขวา โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนนะ น้ำหนักยังไม่ดีพอเติมด้วยแข้งขวาอีกดอกหนึ่ง เอาที่พันนี่ถอยฉากออกไป เอาเคลื่อนที่ครับเอา เรียนข่าวบ้างครับ ป่ามี จังหวะสองจังหวะสามมาเตะกวาดเข้าไปครับพิจารณา ถึงยกสุดท้ายนะครับคู่นี้ครับ เออ งานมาเห็นแล้วนะครับ ถีบสกัดเอาไว้ฮะ ป้าลูกถีบลูกเดียวนี่ บรรยากาศกองเชียร์เงียบเลยครับ จบแล้วครับยกสุดท้าย นี่ละรุ่นน้องรุ่นพี่ บนเวทีต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่เต็มสูบไปเลยครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องเกมกีฬา หนึ่งหมื่นสี่พันบาทไปมุมไหนครับ ไปนะครับสุรินทร์อำเภอเมืองครับ
ได้รับยาดมเจ็ดภาษาหรือเปล่าอันทางนี้เจ็ดป่าช้าอันนี้สิบสองป่าช้าอ้าวรับเข้าไปดมเข้าไปครับ ฝ่ายหญิงนี่อ่ะเดี๋ยวพักก่อนพักก่อนเอายาความดันมาก่อนบนเวทียกสามครับรีบๆทำครับเพชรสำราญกิติศักดิ์ เพชรสำราญแดงกิติศักดิ์น้ำเงินยกสามแล้ว เออ
หมื่นสองพันครับแหมดูว่าความยาวของเพชรสำราญครับโอ้เสียบซ้ายครับเอาของ พยายามไล่แขนครับทางด้านกิตติศักดิ์ครับ
มาแล้วครับเกมหนักเกมแรง ยกนี้ไม่มีเบาแล้วครับ อาวุธที่ออกนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับต่อยซ้ายโอ้โห เอาแล้วครับ สูงสูงยาวๆแต่มีหมัดมาเสริม กิติศักดิ์ โดนต่อยลำตัวไม่ถึงครับ ทีม เพชรสำราญ หลับซ้ายมา ไปซ้ายหลังครับ เอาแล้วครับเตะซ้ายต่อยซ้าย มา เย็บเข่า กิติศักดิ์ ล็อกตี มา
เดี๋ยวช่วงพักยกเนาะคุณรุ่งเนาะรายชื่อผู้ให้การสนับสนุนที่มอบมาแล้วนะคะห้างร้านต่างๆเดี๋ยวเราจะขอบคุณทุกห้างร้านทุกท่านทุกคนไปเรื่อยๆนะคะที่ส่งรายชื่อมา เพิ่มเติมที่ผู้บรรยาย
เกมยกสามครึ่งทางครับโอ้ตั้งกำแพงครับทางด้านของกิตติศักดิ์ ในขณะที่ความยาวครับแม่พยายามขวางเสียบขวาไปทีนึงครับเพชรสำราญ ทีมงานวันยูเกษตรจากวังหิน วังหินนี่ก็วันที่หกนะครับที่บ้านหนองนารีสูงสูงวังหิน
โอ้
อีกสองวันครับแฟนๆไปเจอกันครับ
เสือใหญ่มาลุ้นมาเชียร์ด้วยนะนี่เออ ฝั่งวังหินศรีสะเกษวันนี้ก็แซง
มาแล้วล็อกล็อก ยกนี้นี่เป็นยกที่ใช้แรงเยอะเลยครับคู่นี้ฮะ อ่อนเนื้ออ่อนนมไปยุงช็อตเอาง่ายๆกิติศักดิ์เตะ เอาเพชรสำราญ โอ้ ยังเหลืออีกสองยกแล้วครับ ดูว่าน้ำมันในถังนะของใครจะหมดก่อน มวยคนละทางด้วยฮะซ้ายกับขวาเอามาครับตี ดันค้ำตีคืน เอามาเหลี่ยมกัน ขวาเอาไว้ค้ำเอาไว้แยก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  แทงไว้ครับ เพชรสำราญ กางเกงสีแดงครับตีซ้าย อ่าครับกิติศักดิ์
ยกสามครับ
ยังเหลืออีกสองยกครับ
ใจสิงห์ค่ะบนเวทียกสี่เดี๋ยวเราจะมาขอบคุณเพิ่มเติมเรื่อยๆค่ะ
แต่ผมแดงเพชรสำราญน้ำเงินกิติศักดิ์ มาสู้กันต่อครับ มันต้องบี้กันต่อครับยกที่สี่แล้ว
อ่าเพชรสำราญแดงกิติศักดิ์น้ำเงินคู่ต่อไปย้อนยุคขึ้นมารอแล้วธันวาเล็กกับเดอะซัน แสนกับหนึ่งหมื่นนะคุณพี่แขกครับคุณรุ่งเออ
โอ้โห
แสนหนึ่งหมื่นนะย้อนยุคนะคู่ต่อไป
แสนหนึ่งนี่ก็ข้างละห้าหมื่นอีกหนึ่งหมื่นก็ข้างละห้าพัน คนละห้าหมื่นห้าพันนะครับมาปนกันก็เป็นแสน กับอีกหนึ่งหมื่น โอ้เสียงเชียร์
เอาเชียร์ครับบนเวทียกสี่
ตามจังหวะเสียงเชียร์นะครับ คนละมุมคนละมุมเลยครับ วัดกันที่พละกำลังแล้วตอนนี้ครับ ใครยุบใครช็อตใครยุ่งเลยครับมา หำดัน โดด อดตีไม่ได้แยกครับ
ฝั่งแดงก็มีทั้งกุหลาบขาวลูกป่าโมงครับติวเข้มฝั่งแดง
ฝั่งอุบลราชธานี
เจ้าเพชรสำราญ ส่วนน้ำเงินเนี่ยก็ทีมงานชุดใหญ่เช่นกันครับ เจ้ากิตติศักดิ์พอหลักปุลครับ นี่ตั้งกระแพงครับ เอาเชือกไม่เอาครับแยกครับ สุชัยสมศรีครับผู้ชี้ขาดหมื่นสองพันครับคู่นี้ ดูว่าวงในเอาแยกอีกครับ
ยังไม่ยอมยังไม่พอครับ เป็นฝ่ายรุกไล่ก็เพชรสำราญครับ เกมรับของกิติศักดิ์ ล็อก เอาเหลี่ยมเข่าครับล็อกคอไว้ก่อนแล้วครับกิติศักดิ์ ซ้าย เตะซ้าย เตะซ้ายคืนครับ พอเหลี่ยมเข่าได้โดนกันโดนบล็อกไว้เลยครับ
ไหนด้วยนะคะ
ไฮไลท์คู่มันๆคู่ใหญ่ๆยังอยู่นะครับท่านผู้ชม แต่ยังไม่จากยังไม่จบครับไม่ว่าจะเป็นเพชรวันชัยกับเพชรอนุวัฒน์ไม่ว่าจะเป็นยอดดวงใจกับเพชรบุญชอบธีรพัฒน์กับยอดศิลา ปานเพชรกับขุนพลน้อยก้องชัยกับปันดา ยังอยู่ครบครับ
แล้วก็วันนี้ก็ ขอบคุณท่านปลัด อบตพรานขุนหาญด้วยนะคะท่านพินัยแสนปลื้มและก็ท่านรองนายกอบตพรานขุนหาญด้วยนะคะท่านอินทรัตน์จำนงนะคะ ยกสุดท้ายครับบนเวที
เกมยกห้ายกสุดท้ายหมื่นสองพันครับ เพชรสำราญครับแหมเกมบีบให้ต้องเดินแล้วครับเอาขวามาเกี่ยวเอาหมัดครับ พยายามไล่แขนครับกิตติศักดิ์ครับ คู่ต่อไปเนี่ยก็แสนหนึ่งหมื่นครับย้อนยุค เออเขาบอกว่ามวยย้อนยุคนี่กระแสแรงครับ เออวันนี้ก็ขอบคุณท่านชยากรเภสบำรุงนะครับ รองผู้บังคับการ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณเสียชาญกันทลักษ์ นะครับป๋าอ้ำไอศยาลีสอดอย่างนี้นะครับ ชูมือให้กับน้ำเงินนะครับกิตติศักดิ์พอหลักบุญนะ